พาไปเที่ยวกันต่อค่ะที่ถนนคนเดินกันบ้างนะคะ ถนนคนเดินวันอาทิตย์ที่เชียงใหม่ยังคงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ มาจับจ่ายใช้สอยโดยเฉพาะอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยขายดีมากค่ะ บรรยากาศถนนคนเดินวันอาทิตย์ยังคงคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ มากถึง80%เลยทีเดียว ที่นิยมมาเดินจับจ่าย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกซื้ออาหารไปรับประทาน ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกย่าง ขนม ลูกชิ้นยำที่ปั้นปรุงสดๆ ใหม่ๆเนี่ยก็จะขายดีมากเขาบอกว่าทำไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีไอศครีม น้ำดื่มและอาหารเช่นข้าวผัดผัดไทยส้มตำข้าวซอยก็ขายดีทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยยังคงยิ้มได้ ลูกค้าก็มีทั้งคนไทยและต่างชาตินะคะ ส่วนของชำร่วยแบบ handmade อย่างเครื่องประดับสบู่ พวงกุญแจที่เป็นของฝากก็ขายดีเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีการแสดงเปิดหมวกของน้องๆนักเรียนด้วยนะคะ ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว
ผู้สื่อข่าวนะครับสอบถามแม่เทียวแก่นธนกิจนะครับแม่ค้าขายน้ำสมุนไพรที่บอกว่าต้องขายดีจริงๆนะครับตักไม่ทันเลยเขาบอกว่าน้ำสมุนไพรในกระบอกไม้ไผ่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนต่างชาตินิยมซื้อไปแก้กระหายนะครับก็ขายทั้งน้ำลำไยน้ำใบเตยน้ำตะไคร้น้ำใบบัวบกมะพร้าวเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบนะครับราคาก็ไม่แพงกระบอกละ30 บาทเท่านั้นเองนะครับดื่มแล้วก็ชื่นใจช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้นะฮะรายได้อยู่ที่วันละประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับแล้วก็แม้ว่าจะไม่คึกคักเท่าช่วง high season แต่ว่า ตอนนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับเขาบอกว่าช่วง high season นี่ได้ถึงแก้ววันละประมาณ10,000 กว่าบาทนะก็แม้ว่าจะทำขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ที่ถนนคนเดิน2แห่งก็ตามนะ
ค่ะ สนใจไหมคะ
ก็น่าสนใจ
วันละ 10,000 กว่าบาท
นะอาจจะไปลองดูได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องหาสูตรกันก่อนนะแต่ว่าเมื่อ
ค่ะ